ผมพามาชมอีกครั้งนะสลาต้องลายตอกลายนะผม อ่าตอนนี้เป็นงานของเขางานกรรมเขาเขา จัดที่ศูนย์นะศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะผม อ่าตอนนี้เขาก็เรียกว่ามาจัดอ่าต้องลาย อ่าตอนนี้เขาต้องลายนะอ่าถ้าเราเรียกว่าแกะสลักลายลายตัวนี้ก็มันมีความหลากหลายนะผม ผมก็ได้เสนอนะ อ่าตอนนี้ที่เขาเอาพิมพ์ไว้นะ อ่าลายนูน มันจะมีแบบทั้งลายนูนลายไอ้ ลายนูนลาย แกะเอามาเป็นแล้วก็นำมาประกอบกันตุงก็มีนะผมโคมไฟก็มีเดี๋ยวจะให้ดูผลงานของเขานะผม สลาต้องลาย ตอนนี้ดูเขาไปก่อนนะฮะ
ปรารถนาเพียงผู้เดียว
ครับผมตรงนี้ก็หงฮะเป็นอ่าเป็นผลงานของช่างสลาที่เขาแกะสลักงานกี้ อ่าก็เป็นงานช่างของเขานะผม อ่าการแกะตุงละ หงเดี๋ยวจะให้ดูตุงที่เขาแกะกันจริงๆนะตอนนี้เขาอ่า เรียกว่ามาจัดเรื่องราวความรู้นะอ่างาน อ่าที่ชุมชนของเขาผมก็ตามมาดูนะผม งานต้องลายแกะสลักลายนะผม